ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ที่เก้ากันยายน ซึ่งตรงกับขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสิบปีมะโรง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็มาพูดถึงดวงรายวันกันว่า จะเป็นอย่างไรในแต่ละวันนั้นการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลคำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากอาคารหรือว่าบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยาม กันก่อนว่าในยามไหนที่ดีเราควรจะออกไป เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดี ก็ถือว่าจะเป็นอัปมงคล ในวันนั้นก็จะไม่มีโชคไม่มีลาภ จะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ เราก็มาดูฤกษ์ดูยามกันก่อนตามคำโบราณท่านกล่าวเอาไว้มีดังต่อไปนี้สำหรับท่านที่เกิด อยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้าน ให้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และมีอำนาจมีวาสนากับตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ การงานของท่านนั้นก็จะราบรื่นดีท่านทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือว่างานใหญ่งานหนักงานเบา ในวันนี้ท่านจะมีความสำเร็จและจะมีความสนุกสนานกับการทำงานของท่านในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทอง ในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีรายรับในช่วงตอนเช้าๆพอไปถึงตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง บางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะต้องหักห้ามใจเพราะท่านอยากได้โน่นอยากได้นี่จึงจะมีรายจ่ายอยู่ในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักความรักในช่วงนี้ก็ให้เอาอกเอาใจกันไว้จะเป็นการดีบางทีบางครั้ง ก็จะมีการแง่งอนหรือว่าจะมีการทะเลาะกันได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือ สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์มีอำนาจ และมีวาสนาในตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมให้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ อาจจะมีความคิดเห็นที่เรียกว่าไม่ตรงกันจึงทำให้งานของท่านนั้นสะดุดลงได้ในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักในวันนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอาจจะไปเจอเนื้อคู่หรืออาจจะไปเจอคนที่ใช่ก็ได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวัน อังคารในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ให้ท่านระวัง อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไร ในช่วงของวันนี้ให้มีการปรึกษาหารือจะเป็นการที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายในวันนี้ท่านจะขายดิบขายดีจะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าเราไปเจอคนที่อายุน้อยกว่าในวันนี้ อาจจะต้อง ลำบากใจสักหน่อยอาจจะต้องมีการแง่งอนหรือว่าพูดจาไม่ดีเขาอาจจะคอยจับผิดเราก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องการมีปากมีเถียงกันได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ ในเรื่องสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานในวันนี้ท่านจะได้งานที่ดีหรือเป็นงานใหม่ๆอาจจะเป็นงานที่ถูกใจของท่านก็ได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องการเงินการทองนั้นในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่มากกว่ารายรับสำหรับในวันนี้ในเรื่องคู่ครองอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในเรื่องของการงานหรือว่าการเงินในวันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ และสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์เป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนาอยู่ในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างหรือว่าเป็นงานรับเหมาในช่วงนี้ จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีเข้ามาตลอดในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำตลอดไม่เรียกว่าไม่มีวันว่างเว้นได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกตางค์นั้นก็จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ในวันนี้ในเรื่องของคนรักก็ดีเอาอกเอาใจดีในวันนี้เป็นที่ปรึกษาหารือกับตัวเราได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับค้าขายท่านจะขายดิบขายดีจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนทั้งลูกค้าหน้าเก่าและก็ลูกค้าหน้าใหม่จะมีเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดวัน ในช่วงของวันนี้การเงินการทองก็ถือว่าท่านมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในวันนี้ ในเรื่องคนรักในวันนี้ก็ระวังจะมีปากมีเถียงหรืออาจจะมีเข้าใจผิดกันได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นสีที่มีอำนาจมีวาสนาอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านอาจจะต้องเดินทางออกนอกสถานที่จะไปทำงานต่างจังหวัดก็มี บางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่ แต่งานของท่านที่ทำนั้นก็ล้วนแต่เป็นงานที่ดีๆทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านในช่วงของตอนสายๆแต่พอถึงตอนเย็นท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักในวันนี้ คนรักนั้นวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะพูดอะไร ให้คอยระมัดระวังอย่าไปมีการล้อหรือว่าอย่ามีการที่เรียกว่าหยอกล้อกันอาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้บางทีบางครั้งเขาอาจจะจับผิดกับตัวเราบางทีบางครั้งอาจจะมีปากมีเถียงกันได้ในช่วงของวันนี้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาในช่วงของวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านฟังกันแล้วจงมีความสุขความเจริญกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี